นี่นะคน ตอนนี้มันก็เสร็จแล้วนะ นี่มาดูกัน เดี๋ยวเราจะเลื่อนโต๊ะมาใกล้ๆเรานะ ช้อนเกี่ยวก่อน
ยินเย็นคือว่าเจอตัวที่
โอ้ยทุกคนมันร้อนมากๆเลยอะทุกคน
ตีได้ตามจริงๆครับ
โอ้
ยังเป็น
โห น่ากินมากๆ
อยู่ครับ
โอ้ยช้อนตกช้อนตก โอ้ยช้อนตกช้อนตก
ช่วงนี้ครับ
แม่หยิบให้หน่อย
10-7ครับก็ได้คะแนนบ่อยๆครับ
นี่นะคุณนี่แม่แล้วเมื่อกี้แม่เราลองชิมดูแล้วแม่เราบอกว่าเส้นนุ่มแล้ว
สั้นเมื่อสักครู่นี้
10-7
เราก็จะลอง
บอลแรกเขาไม่ค่อยดีครับโดนอีกแล้วครับเอาละครับยังไม่รุกอยู่ ยังรับได้ โอ้โห เดลเล่ฮาวครับจับดาบสุดท้าย
ตี จังหวะเมื่อสักครู่ครับ ลูกนี้ติดบล็อกก่อนครับ แล้วลูกนี้สุทัศตารับได้ล้นข้ามมือฮาวครับตีลงครับ
อันนี้ซื้อได้จากเซเว่นนะทุกคนไม่เผ็ดด้วยนะ
สวยครับอิสระสุทธิพิโย
คนดูทุกคนมันต้องเป็นหน้าแบบนี้นะ
ดี
เนี่ย มันจะเขียนว่าชาบูน้ำดำนะ
เสิร์ฟได้สวยครับ จังหวะนี้ของสุทัศตา
นี่นะ นี่มันอยู่แบบนี้นะ
บอลแรกรับมาดีครับ
มันจะเขียนว่าชาบูน้ำดำเบ็ดไม่เผ็ดนะคน
จังหวะเมื่อสักครู่เป็นอรุมาครับตีทับเอ็กนะครับเป็นคะแนน
มันอร่อยมากเลย
11-8
เราก็เคยกินมาหลายครั้งแล้วล่ะ
เที่ยว
เอาละครับได้
แล้วเราก็ติดใจก็เลยอยากกินนะทุกคน
วิ่งวิ่ง ไปทำอะไรวิ่ง
ลูกไข่อะ
ลูกเกือบ
วิ่งมานั่งวิ่งเอา
ถูกนะครับ แต่แก้ไขมาแล้วกลายเป็นลูกถูก
ครับ ไหลหลังของอารีนาครับ
นี่ครับลูกนี้ครับ
สถานนาก็ช่วยไม่ได้มันอยู่นี่
แต่งได้ดีจริงๆ
ก็เข้ามารับแล้วเข้าจุดพอดีครับบอลรับของสุทัศตา
เค้กกงรวยหรอกหลับ 60 บาทอยู่หิว
คือแดนหน้าก็ปล่อยให้แดนหลังรับนะครับจะได้เตรียมตัวมา
กงรวยหน่อยอายุ 60
ตีบอลนะครับทาง
ดูดิตัดได้
เปลี่ยนกลับรับพลาดกันเองครับลูกนี้
คน ป๊าป๊าเราเพี้ยนนะ
จังหวะเสิร์ฟของปลื้มจิตครับ
โอ้โหลูกนี้เละจริงๆครับ
เพี้ยนมากๆเลย
เละแล้วอยู่ระดับหน้าอกด้วย
แต่เราลองชิมน้ำดูนะ แม่ชิมน้ำไหม
รับได้
แม่เอาไม่กินนะ
ก็อย่างที่
3-8ครับ
แม่กินเส้นไหม
เอริ บอกไว้ครับ
เออ ก็ไม่กิน
เซตแรกนั้นโมริเซนนำอยู่ 58
กินเห็ดไหม โอ้ยมั่วซั่วไปหมดแล้ว ปากคอม
ใช้ได้
เค็มๆนะคุณ
ใช้ได้
ที่ของเราไม่ค่อยเค็มอ่ะ
ดีกว่าไปอีก
เพราะว่า เราใส่น้ำเยอะ
ก็เป็นปลื้มจิตนะครับ
มากๆฉันแหละ
จังหวะเมื่อสักครู่นี้ตี3 เมตรกลางนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวครับอลิซาเคครับ
เอา
มันเค็มมากๆเลย
เปลี่ยนกับอิโควิช
เราจะหยุดกินน้ำ เราจะกินเส้นต่อ
เคาน์เตอร์แท็กครับ
นี่นะ
ตีเน็ตกลาง
เส้นคำใหญ่ๆไปเลย
เสิร์ฟต่อครับไทย
คำใหญ่ๆไปเลย คำใหญ่ๆไปเลย พอป๊าป๊ากินไหม
ขึ้นคนเดียวครับ
ป๊าป๊าเราไม่กินนะคน
เจนนิเฟอร์ครอส
ตีไหลหลังยาวครับครอส ตัวครับ หลบบล็อกของออนมาไปได้ครับ ดักผิดทางไปหน่อยครับสุภาษา
แม่ช่องเราชื่อว่าอะไรอะ
รีคิง มือเซต
น้องแพรวาค่ะ
อังเพวา อ๋อ
ฝาก
ฝากติดตามช่องน้องแพรวาด้วยนะคะ
ไปครับรีคิง
ขอบกันช่อง
กินให้หมดก่อนค่ะในปากกัดให้หมดก่อนค่ะ
น้องเพวา
เอา
ดูจาก
วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวฝากติดตามช่องน้องแพรวาด้วยนะคะ
ตอนนี้เราก็ลากันไปก่อนนะฝากติดตาม ช่องน้องเพวาด้วยนะคะ บ๊ายบาย